เฮ้ยเฮ้ยพวกมันมาเว้ยเฮ้ย ถ้ากูไม่ลงนี่มึงจะโกรธกูไหม
โกดโกด เป็นไงครับง่ายกับปอกกล้วย สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่คลองโคน จังหวัด
สมุทรสงคราม ที่ผมรู้ว่าเป็นจังหวัดสมุทรสงครามเพราะว่าที่นี่เขาดังมะพร้าวน้ำหอม ก็มันไม่มีมะพร้าวให้กูถ่ายไงกูก็ต้องมาตรงมะม่วงนี่ไงเดี๋ยววันนี้เราจะมีโปรแกรมลงเรือ
ครับผม
ทำอะไรบ้างลงเรือวันนี้
ลงเรือก็คือนี่ครับลุงเล็กครับบริการนั่งเรือเที่ยวให้อาหารลิงเดี๋ยวเราจะ รอเรืออยู่ตรงนี้รอเรือมาแล้วก็ล่องเรือไปดูลิง นะครับแล้วก็ให้อาหารลิงด้วย เดี๋ยวตามไปดูครับจะเป็นยังไง
มาเที่ยวเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพกเงินสดขอแบตอย่าหมดพอมาเบอร์มาป้า
ศูนย์เก้าสาม
แป๊บนึงครับขอสแกนหน้าก่อน เอ้ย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 
นี่ก็ยุ่งมันเนี่ย
เฮ้ยพี่เขาว่ากูปะวะ ป่าป่าป่าตอนนี้ว่าเราได้โกตกใจหายวูบเลย มาแล้วครับเรือมาแล้ว หลังจากรอไม่นานเพราะเรามาสายเลยรอไม่นาน โอ้โห มารออาหารครับลิงตัวนี้ยางยางยังไม่ถึงเวลาให้ โอ้โหเฮ้ยพวกนี้นะสวยแสงได้แสงได้ มันเคยบุกมาถึงบนเรือไหมพี่ มันมีบุกมาขึ้นมาเอาบนเรือเลยไหม มีใช่ไหมพี่แย้มขึ้นมาได้เนาะกลัว เฮ้ยเฮ้ยพวกมันมาเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่น
ไปเลย
โอ้ย
ไปแล้ว
เอาไป
แม่งลิงมืออาชีพมาก
พี่สัมภาษณ์มาหน่อยดิ
เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ลิงได้สอยฝรั่งเราไปเรียบร้อยแล้ว กินอย่างอร่อยอร่อย เราก็จะเจอลิงรอเราอยู่ ตลอดข้างทาง
ลิงที่นี่ก็คือว่ายน้ำได้ มีความสามารถในการว่ายน้ำเห็นมันสวิงเมื่อกี้ไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บแม่งโดดขึ้นเรือเลย
กูมั่นใจว่าถ้ามีมอเตอร์ไซค์มันก็ขี่ได้อะถ้ามันราก็ได้ขนาดนี้แล้วเนี่ย โชคดีแม่งมีแต่น้ำให้มันว่าย
ดีแต่ที่นี่เขาบอกว่ามันมันไม่ดุครับมันไม่กัดมันจะเอาอาหารอย่างเดียวทีนี้ถ้าเรามีของเนี่ยก็ต้องระวังพวกของพวกของอะไรเงี้ยเดี๋ยวแม่งขโมย
ใส่ร้ายผิดพรบคอม อะ
ตอนนี้นะครับพี่เขาก็ได้พามา จอดอยู่ที่ป่าชายเลนเพื่อที่จะลงไปปลูกป่า
การลงป่าชายเลนถูกต้องเนี่ยเสื้อเข้าในกางเกงให้มันเรียบร้อยคุณไปที่ไหนคุณต้องเคารพสถานที่ไม่ใช่แต่งตัวลุ่มล่าม
นี่ครับ ไม่ใช่อะไร ต้องมัดให้แน่นด้วยพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวกางเกงหลุดได้
อ๋อเอาลิงลิงกระสอยลิงกระสอย
ลิงจะสอยกางเกงเรา
อ่า
ลงก่อนครับ
ไปครับ
ไปค่ะ
หน่วยแรกลงไปเราส่งคนเช็คระยะก่อนเช็คระยะก่อน
ดูระยะแล้วตอนนี้ผมยังไม่เจอโคลนเลยฮะ
<laughs> มึงว่ายน้ำเป็นใช่ไหม ถ้ามึงไม่เป็นเดี๋ยวกูให้ลิงช่วยไม่ต้องห่วงปลอดภัยปลอดภัย
ว่ายเป็นนี่ ตอนนี้ เรือมายังไม่เจอโคลนครับแต่ผมจะลอง
โอ้ย
เอ้ ย
นิดเดียว
อ่าผม ผมเจอโคลนแล้วตอนนี้
ถ้ากูไม่ลงนี่มึงจะโกรธกูไหม
โกดโกด
เราเราควรจะเปียกคนเดียวนะ โอ้โห
ดึงเรือไปดึงเรือไปดึงเรือไป
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เฮ้ยรอกูด้วยกูกลัวลิง
บนล่มไปด้วยบนล่มล่มหน่อย
ปั๊บเลย เฮ้ยพวก พวก มันไม่ใช่คนลึกน้ำหนักตัวมึงมันจม แหม กูก็หลงกลัวตั้งนาน ไปครับ
หลังจากให้อาหารลิงมา นี่ฮะโดนพี่เขาหลอกให้ไปจุ่มน้ำเล่นเมื่อกี้ นี่ตอนนี้เราจะมาปลูกป่ากันก็ พี่เขาแนะนำว่าพี่ก็คือปลูกให้มันชิดๆต้นนี้ไว้ใช่ไหม
ครับ
โอเค
เฮ้ย
ขุดหลุมนิดนึงขุดหลุม
มึงต้องปลูกใกล้ๆนี่หน่อยเดี๋ยวพี่จะได้เก็บกลับง่ายๆหน่อย
ไม่กลับแล้วปลูกเลย
อ๋อปลูกเลยนะพี่ปลูกเลยนะ
ไปหาเซลไปหาเซลพี่เขา
กูว่า กูว่ากูจะไม่ได้กลับนี่แหละ
ที่เราปลูกใกล้ต้นใหญ่นี่คือการคลื่นการลมครับที่พี่เขาบอก นี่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 
พวก คุณคิดว่าถ้าพี่เขาสตาร์ทเรือเนี่ยมึงจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการลุกขึ้นไปแล้วขึ้นไปเรือได้ทัน
ไม่น่าทันนะ เดี๋ยวผมสไลด์ไปเลย ขุดประมาณนี้ ข้อมือหนึ่ง แล้วก็ใส่ลงไป ก็เอาดินกบ
เฮ้ยพวกมุมนี้ได้วะ
เรียบร้อยครับ ต้นที่หนึ่ง
ผมปรับปลูกมั้งอ่าได้จุดปลูกแล้ว
โอ้ย
ได้ต้นไม้ใหญ่ อืมอยู่อยู่ ต้นนี้รับรอง บังคลื่นลมได้ต้นโกงกลางอายผมบอกเลย เฮ้ยมึงห้ามลุกไปเวลาหนึ่งอาทิตย์สงสารต้นไม้มัน
ต้นสุดท้าย
ยังมีนี่อีก
เพื่อนๆ เอาละ
มีนี่อีก
เพื่อนๆอาจมีคำถามนะครับ เพื่อนๆอาจมีคำถามว่า
วัดเขา
ทำไม ผมถึงไม่แกะถุงออกเพราะว่าพี่ๆคนขับเขาบอกครับต้องใส่ถุงเขาจะได้ปลอดภัยเอ๊ะ
ต้นโกงกลางนะที่พูดถึงเนี่ย ผมมั่นใจเอาต้นโกงกลาง ฟุกพี่ขอโชว์การสไลด์ตัวเร็วๆหน่อยได้ไหม
เฮ้ย
เผื่อบางท่านเข้ามาแล้วเขารีบ
อ่า
เขามาดูเฮ้ยเราอยู่บนเลนเนี่ยทำท่าไหนแม่งถึงจะเร็วสุดในการเคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด B
ทีแรกผมเดินเนี่ยมันมันจมมาถึงนี่เลยนะ ตอนนี้เทคนิคใหม่ครับนี่
โอ้โหโอ้โห แม่งใช้เวลาไม่กี่วิ จากโคนสู่น้ำ
แต่ข้อสำคัญนะครับอย่าลืมถุงเท้าครับถุงเท้านี่จำเป็นมาก
ลืมใส่หรือว่าลืมไว้ในโคน
หรือไม่ได้โคนเนี่ยหลุดไป
ของผมเนี่ยใส่ลงมาสองตอนนี้เหลือหนึ่งแล้ว ช่างภาพเราอ่ะมือสะอาดสะอ้านแน่นอน ดูการบริการของพี่เต็มที่ นี่ตักละห้าร้อยนะตักละห้าร้อยนะนับไปเลยกี่ตักละ
โอ้ยยิงมาเด็กดิ้งอีกนะ
การกลับเรือเนี่ยมีได้สองแบบหนึ่งเดินกลับแบบคนทั่วไปแบบลิง สองสไลด์แบบผู้วิเศษเรามาดูว่าแบบไหนเนี่ยมันถึงเรือก่อนกัน มา
เอายังอ่ะ
ไปโอ้ย ติดติดติดโอ้เร็วจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิธีการเคลื่อนที่นะครับก็คือเราสไลด์ง่ายกว่านะฮะ
หนึ่งงูหนึ่งโผล่ไปข้างหน้า คุ้นไหม ไม่คุ้นใช่ไหมมึงติดสินบนมาใช่ไหม หลังจากให้อาหารลิงด้วยต้นโกงกลางเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นเล่นสกี อันนี้นี่ไม่ใช่สกีธรรมดา สกีพิเศษ
ขึ้นเรือมา
นี่มันแจ็คโรสชัดๆไป อืมเดี๋ยวโดนเซ็นเซอร์ข้ามไปเลยดีกว่า อะไรก็ได้อยู่นะ
เรือจะคว่ำไหมเนี่ย
ตัวเช็คระยะไป โอ้โหโอ้โห เฮ้ย
จริงๆน้ำแค่นี้เอง แต่โดนพี่เขาหลอกให้โดด แหม
ไม่ได้แดกผมหรอก อ่าภารกิจสองเรามาแล้วครับ สกีน้ำสกีน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้นยังไงครับ
ยืนเลยยืนยืนยืน ยืนบนกระดานเลย
ยืนเลยเหรอ
ครับ
ยืนเลย
ยืนเลยยืน
อ่า
โอ้โห เป็นไงครับง่ายกับปอกกล้วย
มา พร้อมยืนใช่ไหม
ใช่ใช่
หัวล้างตีนกันไหม ไปครับ พร้อมครับโอ้ย ไม่พร้อมลุง พร้อมครับผม เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เหนียวเหนียวแล้วดึง
มา
เบิดเลยไม่ต้องกลัวความ
ดูดูแล้วน่าจะมีหมดแรงแล้วแหละ หรือว่ามึงจะเกาะหัวเลยจนถึงนี่เลยถึงฟัง
ได้ใช่ไหม
ท่านี้ได้ได้ไหม
ได้ไหมล่ะ
พี่ได้ไหมพี่ได้ไหมพี่เขาบอกพี่เขาบอกได้อยู่นะ
เฮ้ยถุงเท้าผมจักไปแล้ว
เพราะว่า กูคิดว่าในนี้มีถุงเท้าประมาณห้าร้อยคู่อ่ะ ดูท่าขึ้นซะก่อน มาโอ้โหโอ้โห
โอเคครับตอนนี้หลังจากให้อาหารลิงปลูกป่าแล้วก็เล่นกระดานโต้คลื่นแล้วเราก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับนายเรือ เพจพี่พี่ชื่ออะไรครับ
ณคลองโคนครับ
ชื่อพี่ณใช่ไหม
พี่ปุ๊กพี่ปุ๊ก
อ๋อพี่ปุ๊ก
ครับ
มีเพจณคลองโคนเดี๋ยวไปติดตามกันแต่ตอนนี้ดูบริการพี่เขาอ่ะเชิญเลยครับพี่ โอ้โห ดู ก่อนขึ้นเรือพี่เขาตักน้ำให้อาบด้วย พี่ขอขอ
มันมันเลอะเรือ
บอก
ก็ที่จริงพี่เขาไม่ได้ห่วงเรา
พี่เขาบอกไม่ได้กลัวลูกค้าเลยนะกลัวเลอะเรือ โอเคโอเคขอบคุณครับ ฟรีดอม ตอนนี้นะครับก็มีคอนเทนต์ใหม่นะฮะก็คือ คอนเทนต์ลอยเรือกลางทะเล นะครับ
พี่เขาคิดมาให้เสร็จเราไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลย
เพราะว่า
จุกเยอะมีเอาพี่เตรียมพายมาไหม เฮ้ยถ้าไม่มีพายเป็นเค้กก็ได้นะ
นี่เรือดับนะครับสตาร์ทไม่ติดตอนนี้เราก็ต้องหาพาย
ฟุก มึงข้ามมุกเค้กไปได้ไง มึงไม่ทันใช่ไหม มึงไม่ทันพายกับเค้กใช่ไหม
อ๋อเอาพาย
เออ
เอาใหม่เอาใหม่ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
สามสองหนึ่งเค้ก
มันไม่ได้แล้วเรือมันติดแล้วมันซ้ำไม่ได้อ่ะจบเลย พอเลยเลิกเลย เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วสำหรับคลองโคนครึ่งวันเท่านั้น เอ้ยเร็วทีมงานปล่อยผู้คนเดียวเหงา
โอ้โหโอ้โห
แว่นดงแว่นดำนี่ไม่ต้องใส่แล้วครับไม่ใช่ไม่ใช่แดดไม่ร้อนนะ
ดูสภาพ ดูสภาพครับ
ไม่รู้มันหายไปไหน
อย่างแรกเนี่ยถ้าคุณอยากไปแล้วก็ลงน้ำเนี่ยคุณต้องเตรียมตัวมาดีๆกางกงกางเกงเสื้อ โอ้โห ไม่ต้องไม่ต้อง
เพื่อคอนเทนต์ต้องเอาอ่ะพี่ว่าต้องหยดว่ะ
อ๋อ โอเคครับไปเดี๋ยวไปล้างตัวกัน แล้วก็ไปหาอะไรกิน